อีกคนหนึ่งที่ผมเลคเชอร์ที่บ้านสยามมายานะครับ สับสับก่อน กูแจกไพ่บอกให้หยุดนะ
หยุด
พอแล้วนะ
อืมครับ
อีกทีนึงนะ กูแจกแล้วมึงบอกให้หยุดนะ
หยุด
อันนี้ เซตนี้กูเรียงมาได้ไหม
ไม่ได้
เพราะมึงทำลายอยู่แล้วใช่ไหม ถ้ากู อันนี้คืออันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองอันนี้คือสาม มึงเอาใบที่เท่าไหร่
ไปที่สอง
ใบที่สองนะ มึงหยิบของมึงเองใบที่สองมาวางไว้ตรงนี้
อ๋อ
เอาที่เหลือเก็บ นี่มึงเลือกคำทำนายเองไหม
ต้องใช่
เลือกเองป่ะ
เลือกเอง
ขอย้อนก่อนนะตอนแรกเรามีการสับไพ่ แล้วมีการแจกมาให้มึงบอกหยุด พอหยุดแล้วกูหยิบกองนั้นมาแจกสลับอีก บอกให้หยุด
อืม
พอมึงหยุดเสร็จปุ๊บกูวางก่อนเลยแล้วกูไม่ได้แตะต้องใบกูไม่ได้ยุ่งกับไพ่เลยกูถามมึงว่ามึงจะเอาใบที่เท่าไหร่ นับจากใบบนคือหนึ่งสองสามมาไพ่มีทั้งหมดกี่ใบ
ห้าสิบสองใบ
แต่มึงเลือกใบที่เท่าไหร่
ใบที่สอง
ใบที่สอง คือใบนี้ถูกไหม
ใช่
คือใบนี้นะ
ใช่
ข้อหนึ่ง หลังจากที่คลิปนี้โพสเสร็จนะ เดี๋ยวกูจะเล่นอีกกลหนึ่ง คำทำนายที่มึงเลือกอีกกลหนึ่งจะตรงกันนี้ ข้อสองกูยังไม่รู้นะเป็นเบอร์อะไรอ่ะข้อสองเดี๋ยวมึงกลับไปดูคลิปที่กูลงไว้แล้ว โพสไปเมื่อวานมั้ง เบอร์เนี้ยอย่าไปตรงกับที่กูไปเล่นที่นู่นด้วย เป็นไปได้ไหมห้าสิบสองใบมึงเลือกมาอันเดียวอ่ะ แล้วมึงแจกเองถูกป่ะ
ใช่
แล้วมีใครไปสลับมันเปลี่ยนมันได้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวหาอะไรมาทับไว้เลย เอาเหรียญทับไว้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเอาของใหญ่ทับเอาเหรียญทับไว้เลยนะอย่าให้ใครไปยุ่งกับมันนะ โอเค ไพ่สีแดงเป็นคำทำนายนะ
แดง ใช่
เป็น
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน ตัวนี้มันคือ forcing deck มันเป็นไพ่บังคับให้มึงเลือก มันเป็นไพ่ที่บังคับมึงอะ ให้มึงเลือกว่าจะเลือกอะไรยังไง ขีดไพ่เข้าหากันนะมึงตัดทีนึงดิ ตัดแถวนี้นะอย่าไปไกลนะเดี๋ยวไม่ต้องไม่เห็นทับเพราะคนเนี้ยมันเวอร์มากคนจะคิดว่ามึงกับกูรู้กัน สับเลยดีกว่าสับตรงนี้นะ อ่าสับ อ่า วาง ไม่เละว่ะล้างไพ่เลยได้ไหม
อ่ะ
ล้างเลยได้ไหมโอ้ยแบบนี้เละไหมอ่าน แฟะนี่กูไม่ยุ่งกับไพ่เลยนะ มึงทำเองเลยนะถูกไหม เอ้ยเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยเออ เออ ดึงออกมาแล้วทบดึงออกมาแล้วทบเดี๋ยวคนมึงอย่าดูคนเขาย่อมมึงรู้กับกู
เปิด โอเค อ่าอ่า
มึงเขาก็บอกมึงรู้กันกับกูดิเหี้ยตัดไพ่ ทับไป พอใจหรือยัง
โอเคได้
เปิดใบบนมาดูเลย เปิดเลย พอแล้ว เบอร์อะไร
เบอร์เจ็ดข้าวหลาม
ถ้ามึงไม่ใช่ใบนี้ใบต่อไปจะใช่ไหม ใบต่อไปจะเป็นเจ็ดข้าวหลามได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ลองเปิดให้เขาดูในกล้อง ใบต่อไปเป็นเจ็ดข้าวหลามได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
เป็นไม่ได้ไหมเอาทับเจ็ดไม่มีทางเพราะเจ็ดข้าวหลามมันมีอยู่กี่ใบ หนึ่งสำรับมีเจ็ดข้าวหลามกี่ใบ
ไปเดียว
ใบเดียว มึงสับอะไรของมึงเองแล้วมึงเจอเบอร์อะไร
เจ็ดข้าวหลาม
เป็นไปได้ไหมอันนี้ที่มึงเลือกใบที่สองอ่ะจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด
ไม่ได้
เปิดเปิดตรงนี้นะอย่าเปิดออกจากกล้องนะ
<laughs>
แล้วมึงไปดูในคลิปกูนะที่กูโพสไปเมื่อวานเขาก็เลือกเจ็ดข้าวหลามตัด นี่กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับไพ่เลยนะมึงทำเองทุกอย่างเลย forcing deck ไม่ว่ามึงจะสับไพ่จะกรีดไพ่จะอะไรก็ตาม มันจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด โอเคนะครับ มึงรู้ป่ะทำไง
เมื่อกี้มึงไม่แตะไพ่เหรอ
ไม่แตะเลย ก็มึงสับแล้วมึงเปิดมึงอะไรมึงเอง
เล่นเล่นครั้งก็เจ็ดข้าวหลามใช่ปะ
เล่นทุกครั้งเจ็ดข้าวหลามตัดทุกครั้งเพราะ มันบังคับให้คนเลือกเจ็ดข้าวหลามตัด แล้วมันไม่ได้มีเจ็ดข้าวหลามตัดหลายใบนะไอ้สัตว์ มันไม่ได้มีเจ็ดข้าวหลามตัดหลายใบนะมันมีใบเดียว
แต่เมื่อกี้มึงไม่ได้แตะไพ่เนาะ
ไม่แต่เอางี้เอางี้เอางี้มึง
เล่นโอเค
ดูนะ
อ่า
มึงตัดไพ่
เดี๋ยวห้ามเออห้ามแตะไพ่
มึงมึงตัดมาฝั่งนี้ ตัดตัดไม่ไม่แตะ
อ่ะ
ครับ
ตัดอีกได้ป่ะ
ได้อ่ะอ่ะไม่เอาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาใช่ไหมใบเนี้ยมึงเปิดดูที่เบอร์อะไร
เออ
นี่คือไม่เอานะ
เออ
เอาทับกลับเข้าไป ตัดอีกทีนึง ตัดอีกทีนึงเลยอ่ะตัดเป็นหลายๆกองดิตัดสองกองกระจอกอ่ะไม่ไม่มึงตัดแบบหนึ่งสองสามอะไรแบบเนี้ย หนึ่งสองเออแล้วก็ทับแล้วก็ทับ
อืมพอแล้ว
พอยัง แฟร์ไหม
แต่
มึงเอาหนึ่งใบมาวางไว้ตรงนี้ก่อน เป็นไปได้ไหมมันจะเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด
ไม่ได้
อย่าเพิ่งกูได้แตะไพ่ไหม
ไม่ไม่แตะ
ลองเปิดใบนี้ดูดิเปิดดูเลย ลองเปิดใบที่สองดูดิ ลองเปิดดูดิ เปิดดูดิ เปิดดิ เอาไปเก็บเปิดอีกทีดิอ่ะ เอาไปเก็บดูมันมีทางเป็นเจ็ดข้าวหลามตัดไหมใบนี้
ไม่มีไม่มี
มึงเปิดมึงเองเลย
เออเหี้ย เฮ้ย
ฮะ มึงตัดเองทำเองป่ะ ฮะ
เออใช่อันนี้ใช่ไม่แตะไพ่เลย
ไม่ยุ่งมึงล้างไพ่ก่อน มึงล้างให้เละเลยนะ อ่ะมึงล้างให้เละเลย เละเละเอาให้เละตุ้มเป๊ะเลย เละไม่รวมเละล้างให้เละไม่รวมไพ่นะ ไม่ต้องรวมเป็นกองเดียวกันกระจายออกอ่ะเออ
โอเค
เออ ดูนะ มึงมึงแบ่งออกมาก่อน มึงทับ ครั้งแรกเราต้องเช็คก่อน เพื่อให้คนรู้ว่าไม่รู้กูไม่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเปิดเช็ค เปิดเช็คเลย เออเปิดเช็คได้หยุด พอเช็คไประดับหนึ่งแล้ว ต้องเอาเลยจะเอาเลยหรือจะตัดก่อน
เอาเลย
จะเอาเลยใช่ไหม
อืม
ถ้าจะเอาเลยอย่าเพิ่งเปิด ถ้าเปิดมันจะไม่เป็นเจ็ดข้าวหลามตัด ทุกครั้งกูจะบอกให้มึงเลื่อนไพ่ออกมา มึงเลื่อนเลื่อนเลยเลื่อนไพ่ที่จะเอาออกมา หยุด เก็บไพ่เข้ากล่อง มึงเชื่อไหมแค่นี้เปลี่ยนเป็นเจ็ดข้าวหลามตัดละ
ไม่เชื่อ
เปิดดูดิ
เออมันทำไง
กูไม่ได้ยุ่งอะไรกับไพ่เลย
เออแล้วมันทำไงวะเอาเปิดมันไม่ใช่เขาเจ็ด
เอาเปิดไม่ใช่มันต้องเลื่อนก่อนไง
เออว่ะ
แปลกไหม
เออแปลกอ่ะ
แล้วแล้วมึงอยู่ในมือมึงหมดเลยนะ
เออ
กูไม่เกี่ยวเลยนะ
เอออันนี้แบบเจ๋ง
เจ๋งป่ะ
เจ๋งเจ๋ง เยี่ย
แฟร์ไหม
แปลกแปลก
โคตรแฟร์เลยนะมึงมึงลองสับก่อนมึงสับก่อนอ่ะมึงสับ มึงอย่าดูนะ
อืม
เพราะถ้ามึงดูอ่ะ มึงก็จะรู้ว่าเฮ้ยใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่นึกออกป่ะ ฟังกูดีๆนะกูจะตัด choice ที่ยากที่สุดในประเทศเล่นกับมึงเลย ดูนะ กูแจกนะ มั่วๆเลยนะ มึงบอกให้กูหยุดนะกูจะแจกมั่วๆเลย เป็นหลายๆกองกองละมากกองละน้อยหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหนึ่งใบสองใบ
อืม
เอาหลายๆกองนะ มึงบอกให้กูหยุดนะ
เอาหยุดเหรอ
พอแล้วนะ
อ๋อ
ชี้ให้กูกองนึง เอากองนี้นะ
อืม
อันนี้ไม่เอา นี้ไม่เอานี้ไม่เอา นี้ไม่เอาถูกไหม
ไม่เอา
นี่ไม่เอานะ
ไม่เอา
ไม่เอาสักอันเลยนะ
ไม่เอาสักอัน
มึงเอามือปิดไว้ใช่ไหม
อืม
เปิดใบบนขึ้นมาดูเป็นเจ็ดข้าวหลามตัด
เหี้ย
ตัดไพ่
<laughs> อันนี้เจ๋งว่ะล็อกครูล็อกได้แล้วให้มัน
ดูนะ แจกแล้วบอกหยุดนะ
เอ๊ะเอาหยุด
เอาใบนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ยังยังเอาหยุดในที่นี้ยังไม่ได้ไปนี้
หมายถึงว่าอันนี้เหรอ
ในกล่องนี่กูยาวในกล่องนี้
อันนี้เหรอ
เอาใบไหนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ก็กูแจกมามึงบอกให้หยุดใช่ไหม
เออ
มึงจะให้กูหยุดตรงนี้หรือตรงนี้จะเอาใบนี้หรือใบนี้อ่ะ
เอาใบนี้
ก็กูแจกมา
เอาใบนี้
เลื่อนออกมา แล้วมันจะเป็น เปิดเลย
เออ มันทำได้ไง
<laughs> เออทำได้ไงอ่ะ
เออทำได้ไงวะ แค่เลื่อนออกมา
เออ ต้องเลื่อนออกมา มันอยู่ที่เลื่อนหรือไม่เลื่อน ถ้าเลื่อนอ่ะออกถ้าไม่เลื่อนก็ไม่ออก ถ้าเราเลื่อนมันจะเป็นเจ็ดถ้าเราไม่เลื่อนอ่ะมันไม่เป็นเจ็ด
เราต้องเลื่อนใช่ไหม
ตัดหนึ่งที นี่มึงตัดมั่วๆเลยฮะ
อืม
อ่ะมึงเปิดทั้งคู่เลย เปิดเปิด
เปิดอีกแล้ว
เปิดก่อน ทีนี้ถ้ามึงจะเอานะมึงเลื่อนอันไหนก็ได้อย่าเปิดเลื่อน อย่าเปิด เลื่อนเลื่อน เลื่อนมานี่ แล้วมึงต้องเก็บสามอันนั้นก่อน เก็บ เออแล้วมึงก็เปิด
เหี้ย
<laughs> งงไหม
อันนี้เปิดไพ่ได้ไหม
ไพ่พิเศษ
ไพ่พิเศษใช่ไหมอ๋อ
พิเศษนี่ก็พิเศษใบนี้
อืม
ใบนี้ก็พิเศษไม่ธรรมดานะ ไพ่พิเศษแต่พิเศษชนิดที่ว่ามึงแตะได้ มึงสัมผัสได้มึงสับได้มึงเลงไพ่มึงกรีดไพ่มึงทำได้ทุกอย่างเลย <laughs>
ล้างไพ่ได้
ล้างได้ไงก็มึงก็ล้างอยู่ไง
กูเอาแบบจิ้มเลยอ่ะจิ้มแล้วดึงออกมาได้ก็
ยังไงจิ้มอ่ะจิ้มก่อนยังไง
จิ้มแล้วเป็นต้องเป็นเจ็ดนะ
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
อ้าว
ถ้ามึงรูดไปแล้วเป็น เปิดเลย ถ้ามึงรูดแบบนี้เป็น
เฮ้ย
ถ้าแต่ถ้ามึงไม่รูดถ้ามึงจิ้มแล้วมึงเปิดเลยอ่ะไม่เป็น เข้าใจปะ ถ้ามึงจิ้มแล้วเปิดเลยอ่ะไม่เป็น แต่ถ้ามึงรูดแบบนี้เป็นถ้ามึงจิ้มแล้วรูดอ่ะเป็น
เออ <laughs>
เก่งไหม
เออเจ๋งเลย
<laughs> ไงไอ้สัตว์ ไง โธ่ แฟร์ไหม
แปลกแปลก
แม่งไม่มีกลไหนแฟร์กว่านี้แล้ว
อืม
สับเองล้างเองจิ้มเองเป็นแต่กูขอแค่อย่างเดียวคือต้องลาก
เอออันนี้แปลก
ถ้าลากแล้วจะเป็นเจ็ดแต่ถ้าจิ้มแล้วเปิดไม่เป็น ของกูกูต้องการแค่นั้นแหละดังนั้นมึงจะสับไพ่มึงจะกรีดมึงจะทำอะไรมึงทำเลยแต่คำสั่งกูอะมึงสังเกตดิ กูจะบอกว่า แจกทีละใบเอาหรือไม่เอา ถ้าไม่เอาอ่ะกูจะให้มึงหงาย กูจะบอกว่าหงายแต่ถ้ามึงบอกเอากูจะบอกว่ามึงลากไปไว้ตรงนั้นก่อน แล้วถ้ามันมีใบหงายมึงต้องคว่ำใบหงายก่อน ไล่ใบนั้นมันจะเป็นเจ็ด กูต้องการแค่นี้แหละ แต่ถ้ามึงลากทุกใบเปิดมันไม่ได้ มันไม่เข้า
อืม
มันต้องขั้นตอนมึงต้อง พอมึงเปิดเสร็จก่อนที่มึงจะเจอเปิดเจ็ดอ่ะมึงต้องคว่ำทุกใบแล้วมึงเปิดใบเดียวมันจะเป็นเจ็ด
เออ
เออ เออ
เออ
เออ ไง